วันศิลปินช้างของเราก็จะเป็นน้องสมศรีวัยสิบปีค่ะ โอเค next this is elephant painting show. เราแตกต่างกันไปค่ะ น้องสมศรีเช่นกันวาดภาพได้หลายแนวมากเลย ไม่ว่าจะเป็นแนวดอกไม้แนววิวทิวทัศน์หรือแม้แต่วาดรูปตัวเองวาดรูปช้างก็เป็นนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามารอชมฝีมือของน้องกันนะคะ ว่าน้องจะวาดภาพอะไรนะคะ For elephant painting, we are the first one in Thailand that train elephant do the painting. Since elephant go to school, we train them to the painting by whole their class and do the same every day. Elephant are clever and smart, they are good remember. For training that take minimum three months until elephant can do. อ่าเด็กๆพอดูออกหรือยังคะวันนี้ที่สมศรีวาดภาพอะไร อ่าบางท่านบอกว่าเป็นสาหร่ายนะบางท่านบอกว่าเป็นปะการังค่ะอ่าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะแล้วสมศรีบอกว่าวันนี้นะคะวาดภาพให้สวยถูกใจน้องเปรี้ยวแน่นอนเลยนะคะ